นักแสดงสาวแอฟทักษอรเปิดใจถึงช่วงเวลาที่เธอตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับสงกรานต์เตชะณรงค์ผ่านรายการป๋าเต็ดทอล์กโดยเผยค่ะว่าเมื่อย้อนกลับไปเธอไม่เสียใจกับการตัดสินใจครั้งนั้นเพราะทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าและหากต้องเลือกอีกครั้งเธอก็จะเลือกแบบนี้โดยแอฟค่ะได้บอกว่าการเห็นครบจะช่วยทำให้เรารู้สึกตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและพลาดน้อยที่สุดเสียหายน้อยที่สุดการเจอปัญหามันทำให้เราเกิดความเสียหายอยู่แล้วแต่จะทำยังไงให้เราไปในทางที่เราบาดเจ็บน้อยที่สุดและทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและถูกต้องแต่ในตอนที่เราจมอยู่กับปัญหาใดปัญหาหนึ่งเราก็มักจะเห็นตัวเองแต่คุณพ่อคุณแม่อาจารย์รวมถึงเพื่อนสนิทเราก็จะคอยขยายมุมมองให้เราว่ามุมมองมันเป็นแบบนี้นะหรือเรายังขาดมุมไหนอีกหรือเปล่าเพราะเรากำลังอินกับปัญหานี้อยู่เราก็จะมองจากมุมของเราว่ามันเป็นแบบนี้เราเห็นแบบนี้คุณพ่อคุณแม่จะบอกมาชัดๆเลยคิดอย่างเดียวไม่ได้บางทีเราก็คิดไปเองให้นั่งเขียนออกมาเลยการตัดสินใจทุกอย่างในช่วงชีวิตแอฟคุณพ่อคุณแม่จะบอกให้เขียนข้อดีข้อเสียของมันข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบต่างๆเวลาเขียนมันเห็นตัวเองจริงๆบางเรื่องที่อินไม่กล้าเขียนรู้สึกอายตัวเองมันไร้สาระเกินไปหรือบางจุดที่เขียนรู้สึกมันน่ากลัวรู้สึกไม่แน่ใจว่าเราจะทำมันได้จริงๆหรือไม่สมเหตุสมผลที่จะเขียนมันก็เป็นเรื่องที่แปลกบางเรื่องเรากล้าคิดแต่กลับไม่กล้าเขียนมันออกมารู้สึกมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่เรื่องนิดเดียวเองมันมีผลกับเราทำให้เราได้เห็นรอบด้านทำให้เราได้เห็นตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังยังมีอะไรที่เราพอจะทำได้มากกว่านั้นอีกไหมถ้าทำได้มากกว่านั้นแอฟก็จะทำมันอีกจนถึงจุดที่มันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่มีช่องอะไรให้แอฟทำอีกแล้วแอฟมั่นใจในการตัดสินใจจึงเป็นที่มาการตัดสินใจค่อนข้างจะนิ่งผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งย้อนกลับไปจึงไม่เสียใจทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้มันก็เป็นรสชาติชีวิตจริงๆสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแอฟหรือคุณสงกรานต์แอฟเชื่อว่าทั้งแอฟและเขาก็ได้เรียนรู้ในช่วงชีวิตนั้นและก่อนที่เราจะมาเจอเหตุการณ์นั้นเราก็เคยมีความสุขกันมาก่อนทุกวันนี้บางคนก็ถามหรือบางคนก็อยากจะซ้ำเห็นไหมบอกแล้วว่าวันนั้นไม่น่าเลือกไม่ค่ะย้อนกลับไปวันนั้นแอฟก็เลือกแบบนี้แล้วแต่คุณเลือกเลยแต่สำหรับแอฟไม่ว่าตอนจบจุดหมายปลายทางมันจะไม่ได้จบแบบที่ทุกคนวาดฝันแต่แอฟพอใจและ happy ที่อย่างน้อยช่วงชีวิตในตอนนั้นแอฟได้มีความสุขบางคนบอกว่าก็คุ้มค่าแอฟได้ปีใหม่มาเอาจริงๆแอฟนึกย้อนมันก็ใช่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดต่อให้แอฟไม่มีปีใหม่ณวันนั้นแอฟก็ตัดสินใจแบบนั้นเพราะแอฟมีความสุขมาตั้งกี่ปีแอฟเลือกแอฟก็เอาดีกว่าเกิดมาไม่มีช่วงเวลามีความสุขเลยเพราะกลัวว่าจะไม่มีความสำเร็จไปจนถึงสุดท้ายของชีวิตแอฟไม่ได้ต้องการขนาดนั้นสำหรับแอฟแค่ไหนแค่นั้นถือว่าทำดีที่สุดแล้ว enjoy กับมันที่สุดแล้วณ moment นั้นไม่เป็นไรจบและเริ่มใหม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ถ้าความสุขที่คุณเลือกนะวันนั้นมันจะไม่อยู่ยาวไปจนถึงวันสุดท้ายที่คุณมีชีวิตอยู่แล้วจะไม่เลือกมันแอฟเลือก
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN